คุณคิดว่าคนเราเนี่ยแค่รักกันอย่างเดียวเนี่ยมันเพียงพอที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปรอดไหมครับผมเชื่อครับว่าคนที่เคยมีความรักและใช้ความรักเพียงอย่างเดียวเนี่ยจะรู้คำตอบครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์ไปรอดได้แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าแล้วมันต้องมีอะไรอีกบ้างที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปรอดได้นอกเหนือจากความรักเดี๋ยวคลิปนี้มาดูครับว่ามันจะต้องมีอะไรอีกบ้างที่จำเป็นที่นอกเหนือจากความรักนะแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยไปรอดและมีความสุขได้มาเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือความเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกันครับความเข้าใจว่าเฮ้ยคนเราเกิดมาบนครอบครัวที่แตกต่างกันสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันมันไม่มีทางที่เขาจะได้ดั่งใจเรา 100% มันต้องมีสิ่งที่เราไม่ถูกใจบ้างและความเคารพคืออะไรเคารพในความแตกต่างระหว่างเขากับเราถ้าหากเราเข้าใจตรงนี้ได้และเราสามารถเคารพมันได้มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปรอดได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจเลยและไม่เคารพด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นคือรู้ไหมและคนเป็นกันเยอะมากเลยนะคือเราจะไปพยายามเปลี่ยนแปลงให้เขาเป็นในแบบที่เราอยากให้เป็นโดยที่เราไม่คิดเลยว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาอยากเปลี่ยนไหมพอเราไม่มีตรงจุดว่าเข้าใจและเคารพปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการไม่เข้าใจกันทะเลาะกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็จะจบลงเพราะเริ่มจากจุดเริ่มต้นที่เล็กๆแบบนี้แหละสะสมไปทีนิดทีหน่อยต่อมาข้อ2ครับก็คือเรื่องของการสื่อสารที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันจำเป็นต้องมีการพูดคุยปรับความเข้าใจเรียนรู้กันสม่ำเสมอและสิ่งสำคัญคือเรื่องการสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดออกไปนะมันคือการรับฟังด้วยว่าเฮ้ยเราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันสามารถทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาดีขึ้นได้ไหมจากการที่เราฟังปัญหาของเขาและเขาก็ผลัดกันฟังปัญหาของเราพอความสัมพันธ์มันมีการพูดการฟังทำความเข้าใจกันได้ดีเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะไม่มีปัญหาที่สะสมมันจะมีแต่ปัญหาที่เล็กๆแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปทีละนิดทีละหน่อยและสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้ความสัมพันธ์เราไม่มีเรื่องกระทบกระทั่งกันแรงๆมากมายเท่ากับความสัมพันธ์ที่เก็บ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 สุดท้ายระเบิดตู้มเดียวเลิกกันเลยคนเป็นอย่างนี้เยอะมากครับต่อมาข้อที่3ครับคือความไว้ใจและความซื่อสัตย์ต่อกันและกันความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ต่อหน้าก็สบายใจลับหลังก็สบายใจพอมันเกิดความสบายใจขึ้นคุณว่าความระแวงมันจะมีไหมความไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัวมันจะมีไหมมันก็ไม่มีเพราะมันมีความสบายใจในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นต้นเหตุของมันคือความซื่อสัตย์ถ้าเราสามารถซื่อสัตย์ได้สิ่งอื่นๆที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะระแวงไม่เคารพพื้นที่ส่วนตัวต่างๆมันจะไม่ตามมาเพราะมันมีความไว้ใจแบบ 100% ไงทีนี้คุณลองคิดดูว่าแล้วถ้าเกิดว่าเรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเราไม่สามารถไว้ใจเขาได้เลยคุณคิดว่ามันจะไปรอดไหมมันก็ไม่รอดเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้เลยว่าความรักอย่างเดียวมันไปไม่รอดเพราะอะไรเพราะมันต้องมีเรื่องต่างๆเข้ามาเกี่ยวด้วยหรืออีกแบบนึงรักอย่างเดียวแต่อีกฝ่ายไม่เคยไว้ใจเราเลยระแวงตลอดเวลาทั้งที่เราไม่เคยทำอะไรเลยก็ไม่รอดนะเพราะนั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องทั้งซื่อสัตย์และทั้งมีความไว้ใจต่อกันและกันต่อมาข้อที่4ครับก็คือความอดทนและการให้อภัยครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าในความสัมพันธ์เนี่ยเราเกิดมาครอบครัวที่แตกต่างกันสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันมีมุมมองทัศนคติวิธีคิดที่แตกต่างกันไม่มีทางที่คนเราจะทำอะไรถูกใจทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องที่ทำให้โกรธได้บ้างมีเรื่องที่ทำให้ไม่พอใจได้บ้างแต่สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถเข้าใจเขาและให้อภัยเขาได้ไหม ถ้าเราจะคาดหวังว่ามันจะไม่มีเรื่องให้โกรธเลยไม่มีเรื่องให้เข้าใจผิดเลยน้อยใจเลยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วทุกๆความสัมพันธ์แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราพอจะให้อภัยเขาได้ไหมนี่คือสิ่งสำคัญและเรามีความอดทนมากพอไหมที่จะช่วยกันพัฒนาช่วยกันตักเตือนเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเติบโตขึ้นไปได้อย่างมีความสุขความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนเวลามีอะไรเกิดขึ้นมันต้องช่วยกันแก้ปัญหาไม่ใช่ว่าเราต้องโทษเขาแล้วเขาเป็นคนแก้คนเดียวไม่ใช่ครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์มันคือเรื่องของคนสองคนเขาอาจจะเป็นตัวสร้างปัญหาขึ้นมาแต่สิ่งที่เราต้องทำคือแล้วเราจะพยายามเข้าใจในปัญหานั้นยังไงเพื่อให้เขารู้สึกอยากแก้อยากพัฒนามาถึงจุดนี้แล้วความเข้าใจที่เรามีให้เขาก็พยายามเข้ามาถึงจุดนี้พอมันจุดเดียวกันปุ๊บมันก็ลงตัวต่อมาข้อที่5ครับก็คือการพัฒนาและเติบโตไปพร้อมๆกันคู่ชีวิตเนี่ยสำคัญมากๆคือคบกันมันต้องพากันไปในทางที่ดีถ้าหากว่าเราคบใครสักคนหนึ่งและชีวิตเราตกต่ำลงไปเรื่อยๆอันนั้นไม่มีใครชอบแน่นอนการจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาอยู่ข้างๆเราเนี่ยมันต้องพากันพัฒนาขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดทัศนคติอารมณ์จิตวิญญาณต่างๆทุกอย่างมันต้องพัฒนาหมดและไอ้สิ่งพวกนี้แหละที่มันทำให้การที่เราได้มาเจอกันเนี่ยและรู้สึกขอบคุณกันและกันเพราะต่างฝ่ายต่างพากันให้อีกคนหนึ่งมีชีวิตที่ดีมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยที่นอกเหนือจากเรื่องความรักถ้าคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ความรักของคุณก็จะเป็นความรักที่มั่นคงยืนยาวมีความผูกพันต่อกันและกันและมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขด้วยครับและนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากความรักเนาะที่ถ้าหากว่าคุณยังไม่มีแต่ความรักคุณต้องคอยไปเติมเรื่องพวกนี้ให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันดีมากขึ้นถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณรู้สึกว่าถ้าแฟนคุณได้ฟังด้วยหรือคนที่คุณรักเนี่ยได้ฟังด้วยเขาคงจะรู้สึกดีแบบคุณและอยากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์แบบที่คุณรู้สึกตอนนี้คุณสามารถแท็กเขาให้มาดูหรือว่ากดแชร์ไปในช่องทางคุณก็ได้ครับผมเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณและคนที่คุณรักครับถ้าหากใครสนใจคอร์สออนไลน์หรือว่าสนใจปรึกษาส่วนตัวผมนะครับคุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ